ครับท่านสามารถร่วมทำบุญนะครับสำหรับที่ร่วมสร้างโรงเรียนวัดสมานรัตนารามในช่วงสำหรับตรงนี้ท่านก็มีตัวนะที่เรานำมาบริจาคนะครับตามข่าวนะครับท่านสามารถร่วมทำบุญได้นะครับตามที่ท่านนำมาแล้วก็ท่านใด สนาเมตตาที่อย่าง นะครับและท่านบริจาคสองพันก็จะได้ดูหลวงพ่อพระโสธร ร่วมวาระจะตั้งแต่ได้ และ ท่านก็ได้ ซึ่งเป็นการสร้างจากพระเจ้าประมาณสามสิบปีและเป็นมวลสารจากวัดสุทัศน์นะครับที่ที่ชัดเจนนะครับเท้าแยกออกมาในรอบร้อยสามสิบปีนะครับเป็นที่หายากใกล้กันหมดแล้วนะสามารถที่จะร่วมทำบุญนะครับแล้วก็รับวัตถุมงคลตรงนี้ได้ครับและท่านที่บริจาค
โอ้โหยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ก็เป็นการ เล่นดนตรีไทยของนักเรียน โรงเรียนวัดสมานรัตนารามนะซึ่งก็เป็นศิษย์เก่า
ต่างๆนะครับก็จะนำหลวงพ่อพุทธโสธรมาบูชาดูสี
ที่เคยเรียนโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ก็มี
นะครับจะตั้งแต่ได้ทันที
นะแล้วก
และจะประส็บความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับท่านหนึ่งองค์นะครับและสำหรับนะครับท่านที่จะทำการสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตานะครับสามารถมาร่วมทำบุญการสร้างสะพานได้ไถ่ชีวิตโคกระบือได้นะครับ
ศิษย์ปัจจุบัน กลับมาช่วยทางวัดสมาน เล่นดนตรีไทยให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในวัดสมานรัตนารามแห่งนี้
ซึ่งการสร้างสะพานนั้นถือว่าเป็นการทำให้เราได้ข้ามพ้นอุปสรรคส่วนการไถ่ชีวิตโคกระบือนั้นก็เป็นการสอนเลี้ยงตัวเราเองนะครับสามารถมาร่วมทำบุญได้บริเวณด้านหน้าอุโบสถหลังใหม่นะครับ
แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของ คุณครูสถิต ซึ่งเป็นอาจารย์ที่เกษียณแล้วจากโรงเรียนดัดดรุณีสอนดนตรีไทย ปัจจุบันอาจารย์สถิตก็สอนอยู่ที่ ศูนย์เรียนรู้ของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ฟัง บทเพลงที่จบไปแล้วก็คือบทเพลง รอยกระทงนะฮะเป็นเพลงสนุกสนุก สวัสดีนะครับที่ติดตาม YouTube เดี๋ยวไป